พิธีพระราชทานเงินขวัญถุงพระราชทานประจำปี 2567 นะคะ แก่ ลำดับที่ 7 บ้านบางหลอด ลำดับที่ 13 บ้านทุ่งตะโหนด หมู่ที่ 1 ตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม ท่านประธานเครือข่ายกองทุนแม่จังหวัดสงขลานะคะ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ผู้แทนนายกเทศมนตรี
ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นมีหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 17 หมู่บ้าน และมีชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ในเขตเทศบาลเมืองจำนวน 4 ชุมชน ประธานคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสงขลาขออนุญาตเชิญนายอนันต์มานะการ ประธานเครือ
ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อที่สี่ ข้าพเจ้า จะทำความดี เพื่อประเทศชาติ ปลอดภัยจากยาเสพติด
รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ทั้งหมดแถวตรง ถวายความเคารพ ลำดับที่ 11 บ้านโคกเนียงตก หมู่ที่ 4 ตำบลท่าโพ อำเภอสะเดา ลำดับที่ 14 บ้านยางหัก หมู่ที่ 2 ตำบลบางเหรียง อำเภอควนเนียง ลำดับที่ 5 บ้านบ่อน้ำส้ม หมู่ที่ 2 ตำบลเกาะสะบ้า อำเภอเทพา หมู่ที่ 33 เทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ ลำดับที่ 23 ชุมชนโรงพยาบาลกรุงเทพ เทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ ลำดับที่ 14 บ้านยางหัก หมู่ที่ 2 ตำบลบางเหรียง อำเภอควนเนียง อำเภอหาดใหญ่ 3 ชุมชนโรงพยาบาลกรุงเทพ เทศบาล ลำดับที่ 18 บ้านทุ่งปาบ หมู่ที่ 7 เทศบาลเมืองคลองแห อำเภอหาดใหญ่
ประจักษ์ว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงห่วงใยทุกสุขของพสกนิกรทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นกองทุนแห่งความสามัคคีในหมู่บ้านชุมชน ณ โอกาสนี้ ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาต นำปวงพสกนิกรที่รวมกันอยู่ณที่นี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ เป็นพระแม่ของแผ่นดิน
สถิตเป็นพระแม่ของแผ่นดิน
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่หมู่บ้านชุมชน
ให้แก่หมู่บ้านชุมชน
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ